และเลขยันพาประเจียบและพิสมรและมงคลคุณทั้งแปดหมื่นสี่พันทั่วพระธรรมขันธ์จบพระไตรปิฎกทั้งสามประการทั้งคุณภายนอกทั้งคุณภายในคุณพระศรีตาไฟ คุณพระศรีหน้าวัวคุณพระศรีอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้า คือจงมาให้พรชัยณสถานที่แห่งนี้สิทธิกิจัง สิทธิกัมมังสิทธิตาลิยตถาคโตสิทธิราโภสิทธิเตโช สิทธิวายโยสิทธิอาโปสิทธิปัทวีสิทธิบิดา สิทธิมารดาสิทธิครูบาอาจารย์สิทธิอิศวรสิทธิอินทราสิทธิ
สวัสดีครับ คลิปนี้นิยสารแม่นาคครับ ในรูปแบบของ YouTube Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆนะฮะ เมื่อวานนี้บอกเลยว่า ออกจากบ้านเนี่ยตั้งแต่เช้านะครับประมาณตีห้านะครับ ก็มุ่งตรงไปชลบุรีเลยตอนเช้านะฮะ ก็ไปวิหารของเอ่อองค์เทพนาจานะครับ ซึ่งเทพนาจา เป็นสิ่งที่ผมเคารพมานานแล้วนะครับ แม้จะเป็นเพียงองค์สมมติเทพก็ตามนะฮะ พอไปเทพนาจาเสร็จปั๊บก็ไป เเจ้าแม่เขาสามมุกนะครับ จากนั้นก็ไป อาสมของเขาเรียกว่าศาลาฤาษีนะฮะมีรูปเคารพของฤาษี แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับ จากนั้นก็ไปที่วัดหนองจับเต่านะฮะ วัดหนองจับเต่านี่ เขามีไฮไลท์นะไฮไลท์ก็คือว่า เออเป็นรูปของพญาเต่านะฮะใครก็ตาม เดินลอดใต้ท้องของพญาเต่าเนี่ย เชื่อว่าชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง สิ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์นะฮะของวัดพญาเต่านี้เออวัดวัดเออหนองจับเต่านี่ก็คือ พระพุทธรูปในเป็นพระประธานเนี่ยนะฮะ สังเกตได้ว่าปกติจะเป็นพระนาคปกใช่ไหมฮะพระพระนาคปกก็ถือว่าเป็นพระที่ทุกคนรู้จักกันดี แต่แต่ที่วัดหนองจับเต่านี่ไม่ใช่ครับนะฮะมีพระพุทธรูปเอ่อ แล้วก็มีพญานาคนะฮะพญานาคองค์นี้คือ พญาเอ่อท้าววิรูปักษ์นะฮะ ถือว่าเป็นพญานาคที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ไปเนี่ยมันเหมือนกับมีอะไรดลจิตดลใจให้ผมขับรถไปอีกประมาณเกือบเกือบร้อยกว่ากิโลนะฮะ เพื่อไปถ่ายรูป องค์เอ่อพญาวิรูปักษ์นะฮะ แปลกนะฮะ ตอนนั้นที่เข้าไปในพระอุโบสถของวัด หนองจับเต่าเนี่ย เราเหมือนได้ยินเสียงกระซิบจริงๆนะฮะ ไม่ได้อุปทานบอกว่า เย็นนี้นะตัวท่านนะคือตัวปู่เนี่ย จะไปในพิธีสมโภชหลวงพ่อทวดนะครับที่แหลมแคอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าอุปทานหรือเปล่าไม่ใช่จริงๆได้ยินจริงๆเพราะเรามีมีมีความเคารพในองค์เสด็จปู่วิรูปักษ์อยู่แล้ว จากนั้นเมื่อถ่ายรูปเสร็จปั๊บก็เดินทางไปอำเภอพานทองนะฮะ ไปทำพิธี เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นพิธีที่เห็นแล้วใหญ่นะฮะใหญ่ มีพระเกจิที่มีชื่อเสียงหลายรูปนะครับแล้วก็อาจารย์คฤหัสถ์ผู้เรียนวิทยาคมของซุ้มจอมขมังเวทในหลายท่านทีเดียวนะครับ ก่อนร่วมทำพิธีเนี่ยผมมีน้องๆที่เขาทำงานอยู่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาใช่ไหม ก็มีเมฆตั้งเขาเนี่ย ผมก็ถามน้องบอกว่าเฮ้ยช่วยเช็คหน่อยที่ว่าเมฆก้อนนี้มันจะเปลี่ยนเป็นฝนได้ไหม น้องเขาไม่เห็นนะเขาบอกพี่ในเรดาร์ไม่มีนะไม่มีปรากฏ เราก็ถ่ายรูปให้ดูบอกเฮ้ยเนี่ยเมฆขนาดเนี้ย เขาก็ยืนยันว่าไม่มีนะฮะไม่มีและเขาบอกว่า น้องนี่เขาฟันธงแม่นนะถ้าฝนจะตกนะพี่เมฆขนาดนี้นะตกเป็นชั่วโมงนะพี่น้ำท่วมนะ ตอนนั้นก็ใจคอไม่ค่อยดีเฮ้ยทำไมเรดาร์ไม่เห็นวะ ตอนทำพิธี ฟ้าก็ค่อนข้างมีแสงแดดพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ แต่หลังจากพิธีเริ่มไปจนกระทั่งมีเอ่อเขาเรียกว่าพิธีอัญเชิญแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะเพราะว่าในงานเนี่ยมีพิธี จุดเทียนแก้วนาคราช คำว่าแก้วนาคราชเนี่ยมีคำว่านาคราชอยู่เนี่ยแน่นอนเลยเราไปเชิญองค์พญานาคมานะครับในพิธีนี้ พญานาคเนี่ย ทุกคนรู้ดีก็คือน้ำนะฮะน้ำ ย้อนกลับไปที่ผมมีเซนส์ว่าองค์ปู่พญาวิรูปักษ์เนี่ยท่านบอกว่าท่านจะมาในพิธีนี้ พญานาคที่ใหญ่ที่สุดมาในพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับ เก็บภาพ ความตื่นตา ผมไม่เคยเจอนะฮะที่เมฆลักษณะน่ากลัวอย่างนี้นะครับ แน่นอนเลย ท่านอาจารย์ใหญ่ของผมเนี่ยนะฮะแต่ระหว่างนี้ก็มีภาพไปดูท่านอาจารย์ใหญ่ของผม ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งท่านมองไปที่ท้องฟ้านะครับ แล้วท่านก็ยกมือไหว้ เหมือนกับเป็นการรับนะฮะ รับที่องค์ปู่พญาวิรูปักษ์เนี่ยท่านเสด็จมา พิธีกรรมนี้บอกตรงๆเลยว่าทุกคนบอกว่าฝนไม่น่าตก ฝนต้องตกครับพิธีใหญ่ขนาดนี้นะแล้วเบื้องบนเขารับรู้อะรับรู้ แล้ว ส่งใครมาฮะส่งพญานาคที่มีฤทธิ์มากที่สุดคือพญาวิรูปักษ์เนี่ยฮะฤทธิ์มากที่สุดนะฮะคุมพญานาคทั้งหมดก็คือท่านเนี่ย หมายความว่าพญานาคทั้งหมด ไม่ต้อง ท่านเสด็จมาเองในพิธีนี้ คนที่อยู่สายมูและสายปู่พญานาคอย่างผมได้รับรู้เลยนะครับ เป็นอะไรที่ยอมรับว่าพิธีเมื่อวานนี้ เป็นพิธีที่ตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นจริงๆในชีวิตตั้งแต่การทำงาน แล้วที่พยากรณ์ว่าฝนจะตกเป็นชั่วโมงนะ ตกไม่เกินสิบนาทีฮะ ตกหนักฮะตกหนักเหมือนกับท่านรับรู้ท่านพรมน้ำศักดิ์สิทธิ์มาให้กับคนที่อยู่ในพิธี คนที่อยู่ในพิธีนี้ไม่หนีแม้แต่คนเดียวเป็นร้อยนะไม่หนีเลยนะฮะ เนี่ยแหละครับรับอานิสงส์ไปเต็มๆนะฮะแล้ว ปู่พญาวิรูปักษ์เนี่ยเป็นรู้เป็นเทพแห่งพวกทรัพย์สมบัตินะฮะ พวกท่านจะได้ทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองเต็มๆเลยอาชีพหน้าที่การงานที่จะมีความเจริญรุ่งเรือง เดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะฮะไปดูภาพกันแต่พิธีนี้ผมบอกเลยว่าเป็นพิธีที่คนที่ไม่ได้ไปเนี่ยถือว่าเสียดายนะฮะและอีกอย่างหนึ่งหลังจากพิธีเสร็จสิ้นลงฝนหยุดเนี่ยฮะการจุดเทียนแก้วนาคราชเนี่ยดำเนินต่อไปอย่างราบรื่นนะครับ พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยนะฮะบอกเลยว่าเกิดขึ้นไม่บ่อย แต่มีโอกาสนะทุกครั้งที่ทำพิธีจุดเทียนหรือว่าทำพิธีต่างๆที่หลวงพ่อทวดแหลมแคเนี่ย จะมีฝนตกทุกครั้งนะฝนตกทุกครั้งซึ่งก่อนหน้านั้นฝนไม่เคยตกเลยนะฮะยืนยันได้นะครับแม้กระทั่งขณะที่ฝนตกนะน้องที่ทำงานอยู่กรมอุตุเขาบอกเรดาร์ไม่มีนะพี่เรดาร์ไม่มีนะน้องเอ้ย พี่เปียกหมดเลยทั้งตัวแต่เป็นการเปียกที่เรามีความรู้สึกว่า ชุ่มชื่นและอบอุ่นใจว่า เราเราได้รับน้ำศักดิ์สิทธิ์จาก องค์ปู่พญาวิรูปักษ์นะฮะพญานาคที่ใหญ่ที่สุดมีฤทธิ์มากที่สุด แล้ว วัตถุมงคลหลวงพ่อทวดที่ทำขึ้นมาเป็นแสนๆองค์นะครับ หากเพื่อนๆนะครับ มีโอกาสไปกราบไหว้ขอพรองค์ปู่ สมเด็จหลวงพ่อทวดที่แหลมแคนะฮะ ท่านสามารถไปรับได้นะฮะไปรับได้ โดยที่แจกฟรีเลยนะครับแจกฟรีเลย เป็นวัตถุมงคลที่บอกเลยว่าชีวิตเนี้ยถ้าหากได้บูชาสิ่งนี้ถือว่าเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตแล้ว ปลุกเสกโดยใครพระเกจิที่มีชื่อเสียง อาจารย์คารวาสผู้เรืองวิทยาคมที่มีชื่อเสียงที่สุดนะครับ โอเคครับระหว่างนี้ก็มีภาพแต่ว่าผมไม่ได้เรียงอะไรให้ในการตัดต่อนะฮะคลิปอาจจะมีการสลับกันบ้างนะฮะเพราะรีบทำนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะฮะ รับพรดีๆจากองค์ปู่พญาวิรูปักษ์นะที่ท่านมาในงานนะครับแล้วพิธีกรรมใดๆก็ตามนะ ที่ท่านอาจารย์แขกมันตัดสยามท่านอาจารย์ใหญ่ของเราจัดเนี่ยบอกเลยว่าพิธีเข้มขลังสุดๆคนที่เข้าพิธีนะครับจะได้รับความเป็นมงคลสูงสุด ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามนะเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูภาพสวยๆกันนะครับ
เตทัสสะทิสาพุทธราชธรรมัสสปุชิตานัตถิโลคปยังเขมังโสกังสัมปติทายกังทุกขโลคปยังนัตถิสัพพศัตรูวิอุตเรโมคลานโกลาหุโลเจวะอิสาเนสัพเพเตพุทธมังคลาโยยตวาปูชิโตโลเกนิทุโคนิรุปทโว มาคโยมาวโยไมหังมาจโกจิอุปัทโวธัญญคารามิปวัสสันตุธนชัยสยคาคเรสุวรรณานิหิรัญญาจาสัพพะโภคาจรัตนาปวัสสันตุมิ
นิตา ตัทธาตัทธา ปณิตกา อิทธา กันตามนาปา จา สัพพโส ที ภะวัน ตุโน คเน สายนมาโอม สีคเน สาย นมาโอม สีคเน สา ย นมาโอม องค์การพินทุนาทังอุปันนังพรหมาสาปตินามะอาทิกเปสุอาคโตปัญจปทุมังทิสวานโมพุทธายวันทนังอเนกาโกติมันตานังอเนกตังมหามันตรังอังการังนมานิหังจักรยุตานุภาเวนะภควโตอนัตตุโรปุรสถิตอยู่ทั้งผองมือข้าพเจ้าเรียบเรียงดังเทียนทองตาข้าพเจ้าเรืองรองดังดวงแก้วเลิศแล้วแพรวผ่านดังน้ำมันมาตามกัมมังสิทธิการิยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภพิญโยจีรังสิทธิพุทธานมามิหังสัพพสิทธินาคจงมาเป็นสร้อยสังวานเพชรขออัญเชิญพระพิฆเนศเสด็จมาเป็นประธานขออัญเชิญพระอาทิตย์และพระจันทร์จงมาเป็นราศี
เมสุนันโต พุทธสวรรณคารโรอายัมพทันตา
ตุสัคโมกตัง สัพเพ กาเมจะรูเปคิริสิกรต
ทั่วเหว ยอดเขาคีรีจันตริเคอยู่ในอากาศเวหาวิมาเน สถิตอยู่ในวิมานมารัตนมนเทียมทีเประเถจะคาเมอันสิงสถิตอยู่ในเกาะเกวียนเว้นแคว้นบ้านเมืองระน้อยใหญ่ตรุวนะขหเดเทพยุดาเจ้าทั้งหลายที่อยู่ในป่าดงพงไพรทั่วทิศเคหะวัตุมหิเขเตเทพยุดาเจ้าที่อยู่ในบ้านเรือนเคหสถานภุมมา จยันตุกันในลานพิธีธรรมหลวงปู่ทวดโพลังกาแหลมแค อำเภอพานทองจังหวัดชลธรรมหลวงปู่ทวดโพลังกาแหลมแคนณสถานที่แห่งนี้ขอจงประสิทธิพระพรชัยชัยหโรชัยหเตโช ชัยชนะแก่หมู่มรณาภิมุขปัญจมิตรจงกำจัดทุกทิศสัพอุปัทวานศัตรูเวหา พยันตรายโลคาพยาธิทั้งหลายจงปราศจากด้วยเดชานุภาพขอให้จงประสิทธิอิสระชัยพมมานคตันสุริยันตันทิมา อาโปจะเทวาปฐวีเตโชวายโยวารุณา เทวาโสโมสสะหะเมตตาทายิกาอโตเทวานยัสสะสิโนวะโหนตุ อายันโตโพนโตเทวะสังขายโยข้าแต่ฝูงเทพนิกร อมรพรหมเวนอมรินทราธิราชสเคกาเมซึ่งสถิตอยู่ในทิพพิมะเมืองสวรรค์ชั้นช่อกามัจจระสวรรค์ทั้งเทพเจ้าอันมีมหาสกาเดชอันสิงสถิตทุกประเทศแว่นแขวนแสนโกฏจักรวาลทวีและน้อยใหญ่ไตรโลกธาตุเชิญเสด็จลงมาตรัสสันนิบาตมาชุมนุมมาช่วยกันณสถานที่แห่งนี้ขอจงประสิทธิพระพรชัยณการบัดนี้ด้วยเถิดมะอาอุอิทิกะบุราตันติเทวนังมหาสตรา อุอุอะอะมะมะมันตาอุสาอวามหามันตังมะอาอุโรปะเคยยังอังคละวะละวะระวราชิโน เตนิอัครานิชตานิอุณารุมาปชายเตนะโมพุทธายะวันทานังอิติปิโสภควานะโมนมัสการมือของข้าพระเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นไว้วางคิ้วถวายด้วยตังและธูปเทียนทองจักขุของข้าพระเจ้าทั้งสองถวายดังดวงแก้วทวราผมของข้าพระเจ้าบนเกศาถวายตามดอกบัวอีก ข้าพระเจ้าจะขอรำลึกถึงคุณบิดายี่สิบเอ็ด คุณมารดาสิบสองคุณพระแม่โพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสังฆเจ้าสิบสี่คุณครูบาอาจารย์สี่คุณนิพพานหนึ่งจึงรวมกันมาเป็นเก้าคุณพระนวโรกุตระธรรมเจ้าเดชเดชะซึ่งข้าพเจ้าได้เล่าเรียนมาโคครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงมาประสิทธิพระพรชัยคุณพระอาทิตย์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระรหัสสิบเก้าคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเสาร์สิบคุณพระราหูสิบสองคุณพระเกศเก้าคุณท้าวเวสสุวรรณอันเลืองที่เดชที่ไกลคุณพระนเรศคุณพระนารายณ์คุณพระพิรุณอันโปรยปลายคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมและคุณพระการคุณท่านท้าวเจ้า โรกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุรีคุณพระภูมิเจ้าที่คุณเจ้ากุมภาลีอันเป็นที่เคารพแก่ฝูงชนที่มาสร้างกุศล ผลพระบารมีขอให้จำเริญสวัสดีคุณศีลบารมีคุณทานบารมีคุณสัจจะบารมีคุณวิริยะบารมีคุณขันติบารมีคุณอธิษฐานบารมีคุณพรหมวิหารสี่เป็นที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคุณพระคาถาว่านยาและเลขยันพาประเจียบและพิสมรและมงคลคุณทั้งแปดหมื่นสี่พันท่วนพระธรรมขันธ์จบพระไตรปิฎกทั้งสามประการและคุณภายนอกทั้งคุณภายในคุณพระศรีตาไฟ คุณพระศรีหน้าวัวคุณพระศรีอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจงมาให้พรชัยณสถานที่แห่งนี้สิทธิกิจัง สิทธิกัมมังสิทธิกาลิยตถาคโตสิทธิราโภสิทธิเตโช สิทธิวายโยสิทธิอาโปสิทธิปฐวีสิทธิบิดา สิทธิมารดาสิทธิครูบาอาจารย์สิทธิอิศวรสิทธิอินทราสิทธิพรหมาสิทธิเทวาสิทธิราชาสิทธิพุทธาสิทธิธรรมาสิทธิสังฆาสิทธิอรหันตานังนะโมพุทธายะมะอาอุอิสวาสุปจาพุทธานะมามิหัง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า
สา ธุสาธุสา ธุ บัดนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีองค์ประธานมูลที่คุณแม่สำรองเอี่ยมสะอาด กระทำพิธีนมัสการสักการะบูชาพระรัตนตรัย วิสาขาแห่งและ แผ่นดินสยาม
โอมสิทธิเตโชนะโมนมัสการข้าพระเจ้าจะขอไหว้ครูบาอาจารย์
ป้าศิวนัทรัตตะดำรงรักหรือป้าอ้วนใยคำ
ซึ่งได้เล่าเรียนมาเป็นหมอนวดและหมอยาหมอคาถาและเลขยันต์เชิญครูพราหมณ์ทั้งนั้น เชิญท่านมาชุมนุมประชุมกันในณสถานที่แห่งนี้วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีตั้งพิธีชุมนุมครูพระพุทธเจ้าอยู่เหนือเกศพระธรรมเจ้าอยู่ในดวงใจพระสังฆเจ้าเป็นกำแพง พระมารดาเป็นที่ตั้งพระบิดาอยู่ยังให้สบายพระนารายณ์เป็นครูผู้เฒ่าโกมารภัจเป็นหมอแห่งหนพระพจมุนีฤาษีดาบสทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายได้โปรดจงรับสิ่งของบูชาทั้งหลายเหล่านี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวตลอดกาลและนานเทินสูปะพยัญชนะหังเทมะอิมังสูปะพยัญชนะ สัมปนังสารีนังโภชนานังอุทกังวรังพุทธัสสะปูเชมะสาธุสิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง สิทธิกาลิยะตถาคโต
ขอพระทัยกราบถวายความเคารพ
สิทธิเตโช ชโยวิตัง
และน้อมถวายการต้อนรับหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีด้วยความเคารพนอบนบบูชาอย่างยิ่ง ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีบารมีพิสุทธิ์ผุดผ่องใส บุญที่สร้างทางที่เสริมเติมจิตใจสว่างไกลในพระคุณมากบุญญา วิสัยธรรมวิสัยทัศน์จรัสทิศศาสนกิจยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนาดอกบัวบุญเบ่งบานตระการตาดินและฟ้าสาธุการบันดาลดล เจ้าพระคุณสมเด็จคือยอดมุนีศรีสะสงผู้เสริมส่งอิทธิฤทธิพิชิตผล ทั้งบุญญาฤทธิ์ทุกทิศทางสร้างมงคลผ่องสากลสูงล้ำสิ่งสำคัญ และเจ้าพระคุณสมเด็จคือนักคิดประสิทธิภาพเอาบุญอาบอิ่มอุ่นหนุนสร้างสรรค์ เจ้าพระคุณสมเด็จเสกภาวนาคาถาพันธ์ศิษย์ซึ่งน้อมอภิวาท
ซึ่ง มีเจ้าพระคุณสมเด็จเป็นประธานพร้อมด้วยพระเกจิคณาจารย์ และจอมขมังเวทฆราวาสผู้ทรงบารมีธรรม ซึ่งวันนี้ได้มาประชุมพร้อมกัน มีกำหนดการที่จะเริ่มพิธี ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาดังที่ท่านอาจารย์พลตรีนเรศจิตรัตน์ได้กล่าวแล้ว ณ สถานที่คือมหาเจดีย์สถานลานธรรม อันประกาศความกตัญญูเชิดชูศรี ลูกเชิดชูบูชาแม่ดุจเจดีย์คือสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีผู้กตัญญูครับในวันนี้จะมีกำหนดการสิ่งใดบ้างครับท่านอาจารย์ครับ
ครับกำหนดการในวันนี้เบื้องต้นที่เราก็ร่วมในพิธีอันสำคัญยิ่งนั่นก็คือพิธีถวายสักการะบูชาในส่วนของพุทธบูชาเทวตาพีนะครับ
ครับ
โดยทีมงานของท่านอาจารย์แขกรือสอบ
ครับวันนี้จอมขมังเวทฝ่ายฆราวาส
นะครับ ครับได้ประกาศยื่นโยงวงการประกาศวงการบูชาเทพบูชาธรรมปราปราปรากฏก็คือจากแดดที่ร้อนรุ่มปรากฏว่าร่มเย็น
โอ้โหอาจารย์ครับ เป็นสิ่งอัศจรรย์สุดๆด้วยพระบารมีของหลวงปู่ทวดแท้ๆ
ครับ นี่แหละ
นะครับ จากเมื่อกี้ไม่ถึงห้านาทีแดดมันร้อ นตอนนี้เป็นแบบเย็นเดี๋ยวก็จะยิ่งเย็นยิ่งเย็นยิ่งเย็นเป็นสุขไปเรื่อยครับอาจารย์
นี่ครับและนี่เป็นประวัติศาสตร์นะนี่เป็นโฆษกมาตั้งแต่หนุ่มน้อยจนหนุ่มเหลือน้อยแล้วเนี่ยนะฮะไม่เคยร่วมพิธีแบบนี้ครับ
ครับผม
พิธีที่ประกอบด้วยสุดยอดเกจิคณาจารย์ทั่วแผ่นดิน
อาจารย์
มาแล้วครับหลวงพ่ออิฐท่านพระครูโสภิตวิริยาภรณ์วัดจุฬามณีในร่มบารมีหลวงพ่อสมเด็จนะ
นี่แหละครับ
นี่เลยครับ
ข้าข้าท้าวเวสสุวรรณนี่หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี
ต้นตำรับเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกเลยก็คือ
โอ้รุ่นมีรุ่น
รุ่นจำปี
ครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ในร่มบารมีของหลวงพ่อสมเด็จเราได้รับ
อาจารย์แขกฤาษี มี
นี่แหละครับ
ขอเสียงสาธุการให้ท่านอาจารย์แขกรับบารมีท่านโดยพร้อมเพรียงกันครับหนึ่งสองสา
สา
ม
สา
ครับท่านอาจารย์แขกลือสอง
ธุ สาธุ สาธุ
อาจารย์แขกเป็นผู้อาราธนาพระเกจิคณาจารย์และจอมขมังเวททั้งหมดเลยครับวันนี้ครับผม
ครับ ครับรับบัญชาจากหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จนะครับเหนียงแก
ทวดโพลังกาบัญชา
ให้พระอ้วนบุญแน่วแน่เข้มขลังพลังสมัยหลวงปู่ทวดพิทักษ์ธรรมยิ่งนำชัยปกป้องให้ปลอดภัยไปยิ่งนาน ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีบารมีโบกใบบุญหนุนสืบสาร องค์ประธานพิธีสมโภชโสติการทั้งเกจิอาจารย์ลานมงคล คณาจารย์จอมขมังพลังเวทอิทธิเจตจรัสรุ่ง
สองท่านตามรายนามเมื่อสักครู่นี้นะครับ นับตั้งแต่ท่านผู้ว่าท่านวิชัยท่านนายกวิทยาท่านชวีวันท่านเทพพงศ์ท่านปรีชาท่านศิวนัท ท่านโสรสท่านวันชัยท่านบัญชาท่านดาลี ท่านผู้อำนวยการณรงค์ทรงอารมณ์ ขออนุญาตเรียนเชิญยืนประจำอยู่เบื้องหน้าพระสงฆ์ ที่มีบาตรน้ำมนต์อยู่นะครับ
เจ้าคุณสมเด็จโปรด อธิษฐานจิตจุดเทียนมงคลซ้ายขวา ซึ่งประดิษฐานอยู่เคียงคู่กับเทียนชัยมงคลนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จจุดเทียนชัยบุญเปิดบุญเปิดประเสริฐศักดิ์จุดเทียนชัยบุญเปิด
หลวงพ่อสมเด็จ เป็นเจ้าภาพปัจจัยถวายพระเกจิคณาจารย์และจอมขมังเวทวันนี้ทั้งหมดเลยครับ
โอ้โห
สาธุ
ครับ
อนุโมทาม
และมอิงไปเบื้องหน้าครับบุคคลผู้นี้นะฮะคือญาติสนิทมิตรผู้เป็นที่รักของชาวเมืองชลครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ
ชลบุรีครับ
ชลบุรี
ครับผม
ท่านผู้นี้เรารู้จักกันดีนะครับท่านวิทยา คุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีโดยการประสานงานของหลวงพี่แชมป์ครับ
นี่แหละ ครับต้องกลับต้องกลับ
นี่ หลวงพี่แชมป์นี่มีฉายาว่าใจถึงพึ่งได้ฮะ
ต้องกราบเรียนว่า
ท่านครับ
มหาเถราอาวุโส อริยสงฆ์สักยบุตรพระพุทโธ ตั้งนะโมแล้วกราบงามขึ้นสามที สักการะอริยสงฆ์ผู้ทรงศรี สมเด็จพระราชมุนีบุญไพศาล องค์สามีรามคุณูปมาจารย์โลกเรียกขานหลวงปู่ทวดนั้นสืบนานมา
เรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับแล้วก็สงบนิ่ง
เป็น
ใช้สายสูตรอันเป็นสิริมงคลมหามงคลและก็ชัยมงคล
ทายโยน ลวนธรมัง อา รัง
เน
<laughs>
สังขยังโส โน ภะคะวา ขันติ ปรมัตถ ปารมิสัมปันโน เน สังขยังโส โน ภะคะวา สัจจปารมิสัมปันโน เน สังขยังโส โน ภะคะวา
อธิบาลรักษาขอให้สำเร็จกิจการมงคลของนักปราชญ์อันผู้ทรงศีลซึ่งจะตัดบวงสรวงแท่วถามทางนิพพานเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสู่พระนิพพานชัยด้วยความเป็นสิริมงคลณสถานที่แห่งนี้ณกาลบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาดังวาลีนะโชคลาภไหลมาเทมาดังวาลีนะข้าวของเงินทองไหลมาเทมาดังวาลีนะผู้คนไหลมาเทมาดังวาลีนะแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาดังวาลีนะผู้คนไหลมาเทมาดังวาลีนะข้าวของเงินทองไหลมาเทมาดังวาลีนะขอจงประสิทธิ
ปิยังมามาพุทธสังมีนาชาลิติปะระหังสัพพะลาภังประสิทธิเตประสิทธิเตประสิทธิเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริ มาสารติสาธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวา
ทวด
กสังโฆ
โพลังกาแหลมแพณสถานที่แห่งนี้นะครับ
อาหุเนยโย ปาหุเนยโยทักขิเนยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุ
แล้วแบสองมือเลยไม่หล่น
ริปา ติโก โอ ปัญญิโก ปัจจตังเว ทิตัพโพวินจุ ติ